แล้วมันจะเป็นโพสที่แบบยิง ad ได้ละหนึ่งตัว
เป็นธัญพืชค่ะ
กินเพื่ออะไร
ปรับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิง
ถ้ามีลูกค้าเก่าที่เขาซื้อกับเราประจำอยู่แล้วอะลอง offer ว่าพี่นัดหนูคุยส่วนตัวได้ไหมอยากจะแบบถามเรื่องผลิตภัณฑ์ที่กินกันอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงอยากให้ปรับปรุงอะไรบ้าง เราเปิดประโยคแบบนี้เพื่อให้เขาแบบ ได้รู้สึกว่าเราแบบไม่ได้ถูกเก็บรีวิวในตอนแรก แต่เราจะคุยอย่างนี้เพื่อมีคำถามชี้นำอะไรบางอย่างสามารถเล่า story แล้วมันจะเป็นโพสที่แบบด้านบนเป็นลูกค้าด้านล่างเป็นพี่นุ่น แล้วก็จะแบบเป็น dialogue ที่สองคนคุยกันแต่ตอนที่มันคุยอ่ะก็แบบมันอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยแหละแต่เราไปตัดให้มันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นบริบทที่ ดู chill มากขึ้นแล้วเราจะสามารถทำให้ลูกค้าคนนี้บอกว่าเรื่องอาการประจำเดือนเป็นยังไงแล้วเราก็แค่เปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปจากกลุ่มวัยรุ่นเป็นกลุ่มวัยกลางคนเป็นกลุ่มสูงอายุ แล้วพอเป็นบริบทอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแล้วคนต่อไปเขาจะเอาใครมาคุยนะอะไรเงี้ยแล้วคนที่เราไปขอสัมภาษณ์ก็ให้ offer ไปว่าเดี๋ยวเดือนนี้ก็พิเศษให้ที่ร่วมกับอันนี้กับเรา จะได้แบบรีวิวที่ใช้ได้ แล้วก็มานั่งคิด headline เพื่อขายก็จะแบบมีตัวยิง ad ได้ละหนึ่งตัว ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกๆกดไปดูที่ช่องแจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเฮ้ยปักหมุดช่องนะครับก็ลองไปดูได้